ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีครับ คุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับนายกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับในส่วนของเพื่อสังคมไทยวันนี้เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับสถานการณ์ของโอมิครอนหรือว่าโอไมครอนเนี่ยในประเทศอังกฤษเองนะครับที่มีสาเหตุการแพร่กระจายที่ค่อนข้างรวดเร็วและในวันนี้เนี่ยก็จะมาพูดถึงในส่วนของผลข้างเคียงนะครับที่ได้รับการฉีดวัคซีนและวิธีการแก้ไขปัญหาจากผลข้างเคียงที่ตอนได้รับวัคซีนมานั่นเอง โดยในครั้งนี้นะครับเราจะมาร่วมพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัจฉรา ชลายนนาวิน รองคณบดีฝ่ายบริหารและสื่อสารองค์กร คณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ตอนนี้อาจารย์ได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับในส่วนช่วงนี้ครับสถานการณ์ทั่วโลกเองที่กำลังจะเข้าไปในสู่ช่วงของเขาดาวเองหรือว่าปีใหม่ที่จะมาถึงเองเนี่ยทั่วทุกพื้นที่เองเขาก็มีมาตรการในการรองรับค่อนข้างรัดกุมนะครับในส่วนของประเทศอังกฤษเองครับสถานการณ์ของโอมิครอนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ในอังกฤษเองค่ะ ก็พบว่าไวรัสสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยนะคะ ก็ได้เป็นเชื้อหลักค่ะ หรือว่า โดมิแนนต์นะคะ
ครับ
ในอังกฤษค่ะ ซึ่งในอังกฤษที่ประมาณสัก สองสาม วันที่ผ่านมานะคะ ก็มีผู้ติดเชื้อโอไมครอนเนี่ยถึงร้อยละหกสิบเลยทีเดียวนะคะ จากผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โควิดทั้งหมดนะคะ
อืม
เมื่อเปรียบเทียบกับเชื้อทุกๆสายพันธุ์ ซึ่งในขณะนี้ค่ะ
ครับ
ในอังกฤษเองค่ะ ก็มีผู้ติดเชื้อถึงวันละประมาณ เก้าหมื่น คนด้วยกันค่ะ แล้วในแพทย์หลายคนนะคะ
อืม
ก็ประมาณว่าผู้ติดเชื้อจริงเนี่ยค่ะ น่าจะถึงวันละ สามแสน คนต่อวันเลยในอังกฤษ เพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่ดีเทคเชื้อนะคะ กับคนที่ติดเชื้อจริงๆเนี่ย มันก็ค่อนข้างมีจำนวนที่แตกต่างกัน เพราะว่ามันมีคนติดเชื้ออาจจะปริมาณเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคนที่เข้ามารับการตรวจแล้วก็พบว่ามีการติดเชื้อเนี่ย ก็มีถึงประมาณ เก้าหมื่น คนด้วยกันนะคะ แล้วในอเมริกาเองค่ะ ก็พบว่าสายพันธุ์โอไมครอนตอนนี้นะคะ ได้เข้ามาแทนที่สายพันธุ์เดลต้าแล้วค่ะ ในแอฟริกาใต้เองค่ะ
อืม
ก็พบว่ามีผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยนะคะ ที่เข้ารับการรักษาตัวเนี่ย ในวันพุธที่ผ่านมาค่ะ ประมาณ เก้าพัน คนด้วยกันค่ะ ซึ่งอัตราการนอนโรงพยาบาลในตอนนี้นะคะ ในประเทศอังกฤษเนี่ยค่ะ ก็อยู่ที่ราวร้อยละห้าสิบค่ะของผู้ที่พบว่านะคะ หรือว่าดีเทคว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อค่ะ แล้วก็พบว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ของผู้ที่อยู่ใน เอช ซี นะคะ หรือว่า High Care หรือว่า ไอ ซี ยู นะคะ ก็คือกลุ่มผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนค่ะ ซึ่งก็พบว่านะคะ คนในอังกฤษเนี่ยประมาณ ห้า ล้านคนที่ยังไม่เข้ารับวัคซีนเนี่ยค่ะก็ก่อให้เกิดผลกระทบนะคะต่อการแพร่ระบาดของเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยที่ทำให้ทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะซึ่งคนมากกว่าประมาณ เจ็ดพัน คนเนี่ยนะคะก็เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลค่ะซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะที่เข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลจากการติดเชื้อเนี่ยค่ะก็จะติดเชื้อนะคะกระจายได้ดีในบริเวณหลอดลมค่ะหรือว่าที่เรียกว่าบองครูสนะคะซึ่งหลอดลมเนี้ยนะคะมันจะเกิดการอักเสบค่ะคุณอู๋จากการติดเชื้อแล้วก็ทำให้เกิดการกระจายของเชื้อเนี่ยได้ดีกว่าแล้วก็เร็วกว่าบริเวณหลอดลมเนี่ยนะคะได้ดีกว่าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยถึงร้อยละเจ็ดสิบด้วยกัน
อืม โห
ซึ่งก็หมายความว่าสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยค่ะมันจะกระจายเชื้อได้ดีในบริเวณหลอดลมค่ะเร็วกว่าสายพันธุ์เดลต้าซึ่งเชื้อโอไมครอนเนี่ยนะคะ นักวิทยาศาสตร์ค่ะก็พบว่าพบเชื้อโอไมครอนในบริเวณนี้ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะแล้วก็เยอะมากกว่าในบริเวณปอดซึ่งสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยค่ะก็จะกลับกันคือจะพบว่าเจริญเติบโตเนี่ยแล้วก็กระจายเชื้อได้ดีในบริเวณปอดมากกว่าในบริเวณหลอดลมเพราะฉะนั้นเนี่ยสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยค่ะจะมีการเพิ่มจำนวนเชื้อเยอะเนี่ยในบริเวณ อัลวีโอไลนะคะที่ทำให้เกิด cytokine storm ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการปอดบวมเนี่ยแล้วก็เป็นมากจนแบบเสียชีวิตได้นะคะเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็ในหลายๆประเทศเพราะฉะนั้นคุณอู๋ก็จะเห็นความแตกต่างเนาะว่า พอติดเชื้อในบริเวณหลอดลมได้มากเนี่ยค่ะ มากกว่าบริเวณปอดเนี่ยมันก็เลยทำให้อัตราการตายเนี่ยมันจะน้อยกว่าในขณะที่เชื้อของสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยพอมันแพร่กระจายในปอดเนี่ยค่ะมันจะทำให้ถุงแอลวีโอไลในปอดเนี่ยซึ่งทำการแลกเปลี่ยนออกซิเจนเนี่ยค่ะมันเกิดอาการน้ำคั่งซึ่งเป็นที่มาของอาการปอดบวมนะคะซึ่งเป็นสาเหตุส่วนใหญ่ของการเสียชีวิตเนี่ยแล้วก็พบว่าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยค่ะจะพบว่ามีการกระจายของเชื้อเนี่ยแล้วก็เกิดอาการปอดบวมเนี่ยได้มากกว่าสายพันธุ์โอไมครอนค่ะเพราะว่า
อืม อืม อืม
ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้น้อยลงแล้วก็เกิดการล้มเหลวของอวัยวะอื่นๆค่ะ ก็เลยพบว่าสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุเนาะคุณอู๋ว่ามันแพร่ระบาดได้อย่างรวดเร็วคือมันแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วเนี่ยค่ะมันก็เกิดมาจากการติดเชื้อหรือว่าการกระจายเชื้อส่วนใหญ่เนี่ยที่อยู่ในหลอดลมซึ่งอยู่ในส่วนบนน่ะนะคะพออยู่ในหลอดลมเนี่ยมันก็เลยทำให้มีการกระจายจากการไอแล้วก็ใกล้กับทางเดินหายใจเราทำให้เราอะสามารถที่จะ หายใจออกไปได้ค่ะ แล้วก็เกิดการกระจายของเชื้อโรคสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยจากการแพร่ระบาดได้ดีกว่าสายพันธุ์เดลต้านั่นเอง เราก็จะเห็นได้ว่าอาการเนี่ยของโอไมครอนเนี่ยก็จะเกิดการไอใช่ไหม
อืม
เพราะว่ามันติดทางหลอดลม
ครับ
มันก็เลยทำให้มีการกระจายของเชื้อเนี่ยจากการไอเนี่ยไปสู่คนอื่นๆเนี่ยได้เยอะกว่าสายพันธุ์เดลต้า
อืม คือที่อาจารย์พูดมานั่นก็คือสาเหตุของการแพร่กระจายในส่วนใหญ่ของโอไมครอนถูกไหมครับ ที่ผมได้ยินข่าวมาเองเนี่ยที่เขาแจ้งมาว่าอาการส่วนใหญ่แล้วของโอไมครอนเองก็จะมีส่วนของอาการไอแห้งๆหรือว่าคอแห้งเหมือนกับมีไวรัสลงคอ คือบางคนเองเนี่ยถ้าสมมติยังไม่รู้สึกถึงอาการที่ตัวเองป่วยหนักจริงๆก็จะไม่ได้มีการไปตรวจหาเชื้อของโควิด สิบเก้า แล้วในส่วนของวัคซีนเองนะครับที่มีผลป้องกันหรือว่ามีผลข้างเคียงต่อการช่วยรักษาหรือว่าอาการบรรเทาของโอไมครอนได้ไหมครับ
ค่ะ ก็จากที่คุณอู่พูดนะคะ มันก็สังเกตได้อย่างชัดเจนนะคะว่าจากการติดเชื้อในปอดเนี่ยค่ะ ที่มันน้อยกว่าสายพันธุ์เดลต้านี่เองค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดอาการรุนแรงค่ะ แล้วก็อัตราการตายเนี่ยที่น้อยกว่าสายพันธุ์เดลต้านะคะ แต่งานวิจัยเนี้ยมันก็มาจากฮ่องกง
ครับ
University อะค่ะ ซึ่งตอนเนี้ยก็รอการ peer review อีกครั้งนะคะ ก่อนตีพิมพ์เผยแพร่ซึ่งตอนนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยฮ่องกงเนี่ยก็ประสบความสำเร็จค่ะในการแยกเชื้อนะคะ สายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยออกจากเนื้อเยื่อปอดของมนุษย์ที่ติดเชื้อแล้วค่ะ จากการย้อมสีนั่นเองค่ะ ก็เลยทำให้เรารู้ว่ามันมีการกระจายตัวของเชื้อเนี่ยอยู่ในส่วนไหนบ้างนะคะ
อืม
ซึ่งหากเราแยกได้เนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะเปรียบเทียบความแตกต่างเนาะจากสายพันธุ์เดลต้าเนี่ย โดยแยกสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยว่ามันมีลักษณะของเชื้อที่แตกต่างกันยังไงค่ะ แล้วก็สามารถนำมาพัฒนาเป็นวัคซีนนะคะ ในการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์เนี่ยต่อสายพันธุ์โอไมครอนได้ในที่สุดค่ะ ซึ่งการแยกเชื้อนี้เองค่ะ เราก็พบว่าสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มจำนวนได้มากกว่าสายพันธุ์เดลต้านะคะ คุณอู่ถึง เจ็ดสิบ เท่า ภายในระยะเวลาเพียง
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ในหลอดลมของมนุษย์แต่ในบริเวณปอดเนี่ยกลับเพิ่มจำนวนได้น้อยกว่าสายพันธุ์เดลต้านะคะ
ครับ
ถึง สิบ เท่าด้วยกัน แต่ก็อย่าลืมว่าโอไมครอนเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะติดเชื้อแล้วก็กระจายเชื้อได้ก็คือทั้งในปอดของมนุษย์แล้วก็ในหลอดลมของมนุษย์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ใช่ว่ามันจะกระจายแค่ในหลอดลมอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีโอกาสทำให้เกิดกรณีของ cytokine storm ได้เช่นเดียวกับสายพันธุ์เดลต้าเหมือนกัน แล้วก็อาจทำให้เกิดการรุนแรงได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
แล้วก็จากผลการศึกษาเนี่ยก็พบว่าสายพันธุ์นี้นะสามารถหลบภูมิคุ้มกันจากวัคซีนเนี่ย แล้วก็ภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อตามธรรมชาตินะคะ หรือว่า natural infection ได้ด้วย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดการติดเชื้อ ซ้ำได้ง่ายค่ะ ซึ่งตามที่คุณอูถามนะคะ เรื่องผลข้างเคียงอะค่ะ จากการเกิดวัคซีนนะคะ ที่รุนแรงเนี่ย ปัญหาเรื่องวัคซีนเนี่ยค่ะ ก็มีนายแพทย์เนี่ยนะคะ พบว่ามีหญิงสาวในโคเปนเฮเกนเนี่ยค่ะ ที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยนะคะ
อืม
แล้วก็ต้องเข้า ไอ ซี ยู ค่ะ เนื่องจากพบความผิดปกตินะคะ ถึงขั้นเข้าไป คือไอ้ตัววัคซีนเนี้ยมันเข้าไปในกระแสเลือดแบบทันที
ครับ
ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้นายแพทย์แล้วก็นักวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยสนใจว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติว่าวัคซีนเนี่ยมันเข้าไปในเลือดแบบทันทีเนี่ย มันจะเกิดผลข้างเคียงอย่างไรบ้างอะนะคะ
ครับ
ซึ่งวัคซีนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราอะจะไม่ฉีดเข้าเส้นเลือดเนาะ แต่เราอะฉีดเข้าที่กล้ามเนื้อใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ตรงแขนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ถูกต้อง เพราะว่าจากที่คุณอู๋เนี่ยมีการฉีดวัคซีนสามครั้งเนี่ย ก็จะเข้าที่กล้ามเนื้อตรงแขนเนาะ แต่ว่าในบางครั้งเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
ก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเหมือนกัน ที่ทำให้วัคซีนเนี่ยมันเข้าไปในกระแสเลือดแบบทันทีทันใดในขณะฉีดค่ะ ก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะคะ
ครับ
ซึ่งก็มีคนลองนะคะ ในการศึกษาโดยใช้สัตว์ทดลองค่ะ ก็พบว่าถ้าหากมีการฉีดวัคซีนเนี่ยเข้ากระแสเลือดโดยตรงนะคะ โดยไม่ผ่านกล้ามเนื้อเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดอาการอักเสบที่ปอด แล้วก็หัวใจของสัตว์ได้ เช่นเดียวกับการเกิดในกรณีดังกล่าวเนี่ยนะคะ ซึ่งก็มีคนเสนอว่า เอ๊ะ แต่ทำไมในสัตว์ทดลองเนี่ย สัตว์เนี่ยอาจจะได้รับปริมาณวัคซีนที่มากกว่าคนหรือเปล่า ถึงทำให้เกิดผลข้างเคียงของการอักเสบที่หัวใจแล้วก็ปอด แต่ในแพทย์ในกรุงโคเปนเฮเกนนะคะ ก็ได้กล่าวว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับสัตว์ทดลองเนี่ย ก็สามารถเกิดขึ้นได้ในคนเช่นเดียวกันค่ะ คือถ้าหากเรามีการฉีดวัคซีนแล้วเกิดอุบัติเหตุคือมันเข้าไปสู่กระแสเลือดโดยตรงเนี่ยค่ะ โดยไม่ผ่านกล้ามเนื้อเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เกิดการอักเสบที่ปอดแล้วก็หัวใจหรือว่าตับของคนที่ฉีดวัคซีนได้
แสดงว่าผลข้างเคียงเนี่ยก็อยู่ที่ว่าส่งผลต่อสภาพร่างกายของแต่ละคนด้วยใช่ไหมครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมมีคำถามหนึ่งตรงที่ว่าแสดงว่าร่างกายของคนเราเนี่ยก็ต้องมีความเลือกว่าเราต้องฉีดวัคซีนตัวไหนดีกว่าเพื่อจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ต้านทานกับเชื้อของโอไมครอนได้ หรือว่าอาจารย์มีตรงไหนไหมที่แนะนำว่าต้องควรฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือว่าเชื้อตายเพื่อเป็นการป้องกันในส่วนของตัวโอไมครอนเนี่ยครับ
ค่ะสิ่งนี้มันน่าสนใจนะคุณหนู เพราะเขาพูดบอกว่าไอ้ตัวของทั้ง
ครับ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยค่ะ แล้วก็ viral vector เนี่ย
ครับ
ถ้าหากเราฉีดเข้ากระแสเลือดโดยตรงเนี่ย มันก็อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียงเนี่ย ได้เหมือนกัน แต่ว่า
อื
เอ็มอาร์
ม
เอ็น เอ เนี่ยอาจจะเกิดผลข้างเคียงได้มากกว่าวัคซีนในกลุ่ม viral vector
ครับ
ซึ่งสิ่งนี้นะคะมันก็เป็นสิ่งที่มันสะท้อนให้เราเห็นนะคะว่าเทคนิคอะค่ะในการฉีดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สำคัญ นี่คือสาเหตุว่าทำไมในประเทศอังกฤษเนาะหรือว่าหลายๆประเทศในยุโรปเนี่ยก็จะต้องมีการเทรนผู้ฉีดวัคซีนเนี่ยก่อนที่จะมีการฉีดวัคซีนอย่างที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทางอังกฤษเนี่ยเขาก็จะต้องเริ่มมีการกระตุ้นการฉีดโดสที่สามใช่ไหมคะเขาก็ให้นายแพทย์และพยาบาลเนี่ยค่ะมาเทรนการฉีดวัคซีนที่ถูกต้องด้วย ซึ่งหลายคนก็อาจจะถามว่าเอ๊ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าวัคซีนเนี่ยได้เข้าสู่กระแสเลือดโดยไม่ผ่านกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะจากการอุบัติเหตุอย่างที่ผ่านมาที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ยอาจารย์ก็คิดว่ามันอาจจะเป็นอุบัติเหตุดังกล่าวก็ได้คือวัคซีนเนี่ยเผลอหลุดเข้าไปในเส้นเลือดโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
โดยที่ไม่ผ่านกล้ามเนื้อเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าบางคนนะคุณอู๋คุณอู๋เคยให้แบบยาทางสายน้ำเกลือไหม
เคยครับผม
ทางสายน้ำเกลือเนี่ยเขาจะให้ทางหลอดเลือดดำถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับ
เรารู้สึกมาว่าตอนที่ให้ยาเนี่ยเราจะรู้สึกถึงกลิ่นของยาแล้วก็รสของยาได้
อื
เวลาที่เขาฉีดยา
ม จะมี texture ของความขมๆนิดนึง แบบเป็นแบบปลายๆอะไรอย่างงี้ลึกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่านั่นนะคะก็คือสาเหตุที่บอกว่าบางคนเนี่ยก็รู้สึกว่าได้รับรู้กลิ่นแล้วก็รสของยาได้เพราะว่าเนื่องมาจากว่าวัคซีนเนี่ยเข้าไปในกระแสเลือดค่ะแล้วก็ทำให้สามารถรับรู้กลิ่นหรือรสได้ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราฉีดแล้วเราเข้ากล้ามเนื้ออย่างเดียวเนี่ยมันจะไม่สามารถรับรู้กลิ่นหรือว่ารสได้อันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นเนาะที่คนที่ได้รับวัคซีนเนี่ยอาจจะบอกแพทย์ก็ได้หรือว่าอาจจะอยู่สังเกตอาการนานขึ้นอะไรเงี้ยนะคะถ้าหากเราได้รับกลิ่นหรือว่ารสของวัคซีนซึ่งทำไมหลายคนก็อาจจะถามว่าเอ๊ะทำไมวัคซีนพอเข้าไปในกระแสเลือดเนี่ยมันถึงทำให้ปอดแล้วก็หัวใจหรือว่าตับอักเสบ
อืม ครับ
ก็เพราะว่าพอเข้ากล้ามเนื้อเนี่ยค่ะมันก็สุดท้ายเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าวัคซีนเนี่ยมันจะเข้ากล้ามเนื้อก็ตามแต่สุดท้ายมันก็จะต้องเข้าสู่กระแสเลือดอยู่ดีแต่ถ้าสมมุติว่าเข้ากล้ามเนื้อเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้วัคซีนเนี่ยค่อยๆซึมเข้าสู่กระแสเลือดอย่างช้าๆแล้วก็ทำให้เกิดผลอย่างช้าๆจึงทำให้เกิดผลข้างเคียงเนี่ยที่ค่อนข้างน้อยมากๆนะคะ
อืม อืม อืม
เพราะเพราะฉะนั้นค่ะการที่ฉีดเข้ากล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะทำให้วัคซีนเนี่ยค่ะเข้าสู่กระแสเลือดเนี่ยช้ากว่าการฉีดเข้าสู่เส้นเลือดโดยตรงนะคะแล้วก็วัคซีนประเภท
อืม
viral vector เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวได้ก็คือการอักเสบที่ปอดแล้วก็หัวใจค่ะเขาบอกว่าสิ่งที่มันทำให้เกิดอาการข้างเคียงดังกล่าวเนี่ยนะคะใน สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เพราะว่า พวกเส้นเลือดเหล่านี้ค่ะมันจะเกิดการอุดตันได้ถ้าเราฉีดเข้าสู่กระแสเลือดโดยตรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเลือดเนี่ยค่ะนำพาวัคซีนเนี่ยเข้าไปในปอดเพราะว่าอย่าลืมว่าเลือดเนี่ยนะคะมันจะต้องไปรับออกซิเจนในปอดใช่ไหมคะเข้าไปแลกเปลี่ยนออกซิเจนเมื่อเลือดเนี่ยค่ะนำพาวัคซีนเนี่ยเข้าสู่ปอดโดยตรงเนี่ยค่ะซึ่งเส้นเลือดฝอยในปอดเนี่ยค่ะมันจะเล็กกว่าเส้นเลือดภายนอกมันก็อาจจะก่อให้เกิดการอุดตันเนี่ยของเส้นเลือดในปอดได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกิดการอุดตันเนี่ยค่ะมันก็อาจจะทำให้เกิดบัตรคล็อกนะคะหรือว่าเลือดคั่งในปอดนะคะหรือว่าเลือดคั่งในหัวใจอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าในตับก็เช่นเดียวกันค่ะในตับเนี่ยมันก็จะมีภูมิต้านทานเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวัคซีนเนี่ยค่ะเข้าสู่กระแสเลือดโดยตรงเนี่ยค่ะถ้ามันผ่านเข้าไปสู่ในตับเพื่อผ่านการฟอกเนี่ยค่ะ
อืม
ตับเนี่ยมันก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีสิ่งแปลกปลอมเนี่ยเข้ามามันก็จะสร้างภูมิต้านทานขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือดที่เข้าไปฟอกในตับเนี่ยค่ะตับมันก็จะทำการคัดกรองเชื้อเนี่ยไปจากวัคซีนเช่นเดียวกันนะคะมันก็ทำให้เกิดอวัยวะตับเนี่ยล้มเหลวหรือว่าอุดตันหรือว่าเกิดการอักเสบได้เช่นเดียวกันค่ะคุณอู๋
อืม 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 ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการบริการเรื่องการฉีดวัคซีนส่วนหนึ่งก็ต้องมาจากความระมัดระวังจากผู้เชี่ยวชาญด้วยใช่ไหมครับ แล้ววิธีการในการป้องกันตรงนี้ล่ะอาจารย์มันสามารถป้องกันยังไงได้บ้างครับ
ถูกต้อง ค่ะจากสถิตินะคะก็กล่าวไว้ว่าวัคซีนเนี่ยประเภท เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ค่ะแล้วก็ Viral Vector เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเกิดอาการดังกล่าวขึ้นได้เหมือนเหมือนกันเพราะฉะนั้นผู้ที่ฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะก็จะต้องมีการเรียนรู้เทคนิคเนาะในการระมัดระวังที่จะไม่ให้วัคซีนเนี่ยเข้าสู่กระแสเลือดโดยตรงค่ะเพื่อป้องกันปัญหาการอักเสบดังกล่าวนะคะอย่างเช่นในเดนมาร์กเนี่ยค่ะการฉีดวัคซีนเนี่ยก็จะใช้วิธีการ aspirating นะคะหรือว่า ใช้วิธีการที่ draw เข็มออกมาก่อนนะคะเทคนิคของศัพท์แพทย์เขาจะใช้เขาจะเรียกว่า draw
ครับ
draw เข็มออกมาก่อนดูซิว่าเข็มเนี้ยมันเข้าไปในเส้นเลือดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าสมมติว่าไม่เข้าอะไรเงี้ยก็ค่อยฉีดวัคซีนเข้าไปอะไรเงี้ยนะคะ
อืม
ซึ่งก็จะเป็นการป้องกันความเสี่ยงค่ะจากการที่วัคซีนเนี่ยจะเข้าสู่กระแสเลือดโดยตรงค่ะแล้วก็ทำให้เกิดการอุดตันในปอดหรือว่าอุดตันในหัวใจหรือว่าอาจจะส่งผลให้เกิดการอักเสบในตับได้
อืม แล้ววิธีการในการป้องกันตนเองล่ะอาจารย์ในส่วนของบางคนที่เขาได้รับวัคซีนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเชื้อตายหรือว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ครบแล้วอะไรอย่างเงี้ยทั้งเข็มที่หนึ่งเข็มที่สองและเข็มที่สามและล่าสุดเนี่ยก็ในประเทศไทยเองมีบางส่วนเองนะครับที่ได้ฉีดเข็มที่สี่ไปแล้วด้วยส่วนหนึ่ง ตรงนี้เองอะครับที่เวลาในการป้องกันตนเองต้องมีมากน้อยหรือว่าเพิ่มเติมอะไรเพิ่มไหมครับ
ค่ะก็ยังต้องใช้วิธีการป้องกันเนาะเหมือนกับคนปกติทั่วไปที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าเราก็อย่าลืมนะคะว่าอ่า risk of reinfection เนี่ยมันก็ยังเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะจากผู้ที่ได้รับวัคซีนแล้วซึ่งมันก็มีโอกาสนะที่เราจะได้รับเชื้อแล้วก็ส่งต่อเชื้อเนี่ยไปสู่ผู้ที่ยังไม่ได้รับวัคซีนได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นค่ะเราก็ต้องป้องกันตัวเองนะคะหน้ากากนะคะ เอ็น เก้าสิบห้า เนี่ยก็สำคัญด้วยในการที่จะป้องกันเชื้อสายพันธุ์โอไมครอนเนาะเพราะว่ามันแพร่ระบาดเนี่ยได้เร็วกว่าสายพันธุ์เดลต้าถึงเจ็ดสิบเท่าด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะต้องใช้หน้ากากที่มีการกรองในระดับที่พิเศษเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการรักษาสุขภาพร่างกายค่ะเช่นการออกไปรับวิตามินดีในยามเช้านะคะการได้รับซิงค์อย่างเพียงพอนะคะก็จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายเนี่ยให้ทำงานได้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้ผลข้างเคียงเนี่ยจากการเกิดวัคซีนเนี่ยน้อยลงด้วยนะคะเพราะว่ามันก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยมันสามารถทำงานได้ตามปกตินั่นเองนะคะมันก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเรียนรู้แล้วก็รู้จักเชื้อได้อย่างรวดเร็วด้วยนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญค่ะก็คือการที่พยายามที่จะไม่เข้าอยู่ในพื้นที่ที่อากาศปิดนะคะหรือว่ามีคนจำนวนมากๆค่ะเพราะอย่าลืมว่าสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยนะคะมันก็อาจจะก่อให้เกิดการ cytokine storm เนาะได้เช่นเดียวกับสายพันธุ์เดลต้านะคะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ทั้งในปอดแล้วก็ในหลอดลมเช่นเดียวกันถึงแม้ว่ามันจะมีอัตราการติดเชื้อในปอดที่น้อยกว่าสายพันธุ์เดลต้านั่นเองค่ะ
อืม อืม ซึ่งสุดท้ายแล้วตัวเราเองเนี่ยครับ หลังจากรับวัคซีนก็ต้องป้องกันตัวเองอย่างสูงสุดอยู่เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่หน้ากากอนามัยอย่างที่อาจารย์บอกไป หรือว่าการเว้นระยะห่าง การล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือว่าสบู่ทุกครั้งหลังจากที่ไปสัมผัสกับจุดร่วมนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่เราต้องควรระมัดระวังคือเราต้องไม่เป็นตัวแพร่เชื้อให้กับผู้อื่นนะครับอาจารย์ ในส่วนช่วงท้ายเนี่ยครับ ช่วงจะปลายปีหรือว่าจะเข้าปีใหม่แล้วครับอาจารย์ เรามีข้อควรในการปฏิบัติหรือว่าควรดูแลตัวเองยังไงบ้างครับอาจารย์
ค่ะสิ่งที่สำคัญเนาะอาจารย์ว่าเราก็ควรที่จะไม่ตื่นตระหนกอะค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยมันก็สำคัญพอๆกับปัญหาสุขภาพกายนะคะ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรที่จะใช้ชีวิตตามปกติของเรานั่นแหละไม่ต้องไปเครียดอะไรเงี้ยนะคะแต่ก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังค่ะเทศกาลช่วงเฟสทีฟเนาะหรือว่าเทศกาลเฉลิมฉลองในช่วงปีใหม่เนี่ยเราสามารถที่จะมีความสุขได้นะแต่ว่าเราก็มีความสุขอย่างระมัดระวังตัวเองค่ะแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมค่ะเช่นที่คุณอู๋ได้ข่าวนะว่าเออคนเข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็ไม่อยู่กักตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันที่จะทำให้เราปลอดภัยเนาะทั้ง ตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้างของเราด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าเรารู้ว่าเราไปสัมผัสกลุ่มเสี่ยงนะคะ หรือว่าไปสัมผัสแบบผู้ติดเชื้ออะไรเงี้ยนะคะ เราก็ควรที่จะมีการกักตัวเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสิบวันนะคะ เพื่อดูอาการด้วยนะคะ ก็เป็นการเช็คตัวเองเหมือนกันว่าเออเราเนี่ยจะไม่นำเอาเชื้อไปแพร่ระบาดให้กับคนรอบข้างของเราหรือว่าชุมชนของเราด้วย
อืมซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับเราก็ต้องดูแลตัวเองอย่างที่ได้แจ้งไปแล้วก็อย่างที่ทางรัฐบาลทางกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ยได้มีการกำชับตลอดเวลานะครับและยิ่งในช่วงของเทศกาลปีใหม่เนี่ยก็ต้องมีการเฝ้าระวังเพราะว่าในหลายพื้นที่เองเนี่ยก็ได้มีการเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยแล้วก็มีการจัดงานเคาน์ดาวน์ในหลายจังหวัดเช่นเดียวกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัจฉราชลายนนาวินรองคณบดีฝ่ายบริหารและสื่อสารองค์กรคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่มาร่วมพูดคุยและให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยสำหรับวันนี้ผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด สิบเก้า
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย